ครับผม มื้อนี้ก็มาเริ่มต้นคลิปใหม่ครับ มื้อนี้สระปลา เบิ่งให้เบิ่งปลาที่จับมาแล้วอยู่ในถังนะครับ นี่ครับ มีปลานิลปลาตะเพียน ตอนนี้ก็สูบอีกบ่อหนึ่ง น้ำก็แห้งแล้วล่ะครับเนี่ย กำลังจะไปดับเครื่อง น้ำบ่ขึ้นละ ดับเครื่องแล้วครับ เนี่ยครับ เครื่องสูบน้ำโอ้ยางเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ ปลาอยู่ในบ่อ ปลาตะเพียน หงายท้องหงายไส้ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นปลาตะเพียนไหม ซูมไปเบิ่งเด้อ เดี๋ยวอีกสักพัก ผมไปดับเครื่องกัน เดี๋ยวจะได้จับปลาละ เดี๋ยวเอิ้นลูกมาซอย ดับเครื่องกันครับ เครื่องสูบน้ำ อ้าว ดับแล้วครับ เครื่องน้ำแห้งแล้ว อันดับต่อไปก็จะให้เบิ่งในบ่อปลาเลยครับ ดิ้นน้ำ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 อยู่นะ โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ คือสิบ่ลงลุยหรอก คือสิซ่อนเอาอยู่เทิงๆ นี่แหละครับ คือสิง่ายกว่า ผมเบิ่งแล้ว บ่ต้องลงลุยแหละ มันเหลียวเห็นโตปลาแล้วครับ ถ้าลงไปน้ำมันก็จะขุ่นหลาย ผมก็จะแก้ปัญหาด้วยการใส่แนวซ่อนกบนะครับ เห็นบ่เนี่ย ผมมีอยู่เนี่ย ด้ามยาวๆ นี่ครับเนี่ย เอาไปซ่อนเอากบ ภาพอาจสิไหวแน่เด้อครับ เดี๋ยวให้ลองซ่อนปลาตะเพียนมันก่อน เป็นปลาตะเพียนหงายท้องเลย นี่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ ซ่อนขึ้นมาแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับ ที่สองโตแล้วครับ นี่ตัวที่สามครับ ได้สามโตครับ โอ้ หนัก เห็นบ่ครับคุณ ปลาตะเพียนใหญ่ เดี๋ยว เอาไปเห็นมัน มันขาดน้ำมันสิตายง่ายบ่ปลาตะเพียน โอ้ ปลาหัวจุ่มกุ้มอยู่พุ่นครับ เอามาปล่อยไว้บ่อนี่จักหน่อยก่อน ขยายพันธุ์ก่อนครับ บ่อนี่ยังบ่เคยมีปลาตะเพียน สิรอดบ่เนี่ย ตัวนี้ก็บ่ไปครับ ปลาตะเพียนใหญ่ มาดิ้นอยู่ฝั่งนี่ นี่ครับ เคลียร์มันออกไปก่อน ไปออกไป เออ นั่นน่ะ ไป ไป ขยายพันธุ์อยู่นี่แหละ ลูกชายก็ยังบ่มาเลย ปลามันเหงาเบิดแล้วครับ เดี๋ยวไปตักเอาปลาตะเพียนกัน เทิงถ่ายคลิปเทิงตักปลา ยากแน่พู้นน่ะ นมน้ำนมน้ำหงายท้องหงายไส้เบิดแล้วปลาตะเพียน โอ้ ใจเสาะเด้อครับ ปลาตะเพียนเนี่ย คันแม่นเลี้ยงนี่ต้องหาวิธีบริหารจัดการให้ดีนะครับ ปลาตะเพียนหงายท้องหงายไส้เต็มเลยพุ้นน่ะ ของผม เดี๋ยวผมสิช้อนขึ้นมา ใส่เข่งไว้ เอาไปขาย บ่รอดแล้วปลาตะเพียน บ่แข็งแรงเลยครับเนี่ย เห็นบ่ครับ หนึ่งตัว โอ้ ตัวนี้มันไข่ ผมเอาไปปล่อยก่อนดอก เสียดาย ที่ตายแล้วเนี่ย รอดบ่บุ เดี๋ยวเอาไปลงน้ำใสเป็นจั่งใด ภาพอาจสิไหวในเด้อคลิปเนี่ยครับ ผมบ่ได้ตั้งใจถ่าย งานมันหลายหน้าที่โพด ลงน้ำไปแล้วหายจ๋อมเลย ได้ความบ่น้อคลิปเนี่ยครับ คือสิรำคาญแท้น้อ คนเบิ่งก็ได้ ผมย่างไวแน่ ผมสงสารปลาผม โอ้โห ปลาลอยหัวขึ้นจุ่มกุมเลยครับ โอ้ น้ำขอดแล้วมันจับง่ายตัวครับแบบนี้ เฮาบ่ต้องลงไปลุยหรอก สอนเอาอยู่เทิงแบบผมนี่แหละ คิดว่าจบเลยครับนี่ ได้ปลาตะเพียนละ ได้แล้วครับ ปลาตะเพียน โอ้ ทุลักทุเลครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมบ่ค่อยมีเวลาครับ เดี๋ยวผมสิจับปลาก่อน ปลามันสิตาย